พาคุณผู้ชมไปดูความแข็งแรงของคุณทวดคนหนึ่ง มีอายุ หนึ่งร้อยห้า ปีแล้วค่ะ แต่ปรากฏว่าทำสถิติปั่นจักรยานได้ไกลถึงกว่า ยี่สิบสอง กิโลเมตร ภายในเวลาเพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ คุณทวดคนนี้ก็คือคุณทวดโรเบิร์ตมาชองนะคะ อย่างที่บอกไปอายุต้อง หนึ่งร้อยห้า ปีแล้ว แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ค่ะ สร้างสถิติในการปั่นจักรยานเป็นระยะทางไกลถึง ยี่สิบสองจุดห้า กิโลเมตร ภายในเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ในสนามปั่นจักรยานที่เมืองแซงกองแตงอองลิฟอิน โดยใส่เสื้อสีเหลืองม่วงเลยนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็มีตัวเลขตามอายุของคุณทวดเลย นั่นก็คือ หนึ่งร้อยห้า นั่นเอง และปรากฏว่าเมื่อวานนี้ก็มีเสียงเชียร์จากเข้าคนที่เข้ามาเข้าชมหลายร้อยคนด้วยกัน ซึ่งทางด้านของคุณทวดมาชองค่ะ ก็เล่าความรู้สึกหลังจากทำสำเร็จ ก็บอกว่าตัวเองน่าจะทำได้ดีกว่านี้ เพราะว่าตอนแรกเห็นสัญญาณไม่เห็นนะคะว่าจะเข้านาทีสุดท้ายแล้ว ไม่งั้นก็อาจจะเร่งปั่นให้เร็วกว่านี้ พร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าจะฉลองสถิตินี้ด้วยการไปดินเนอร์กับเพื่อนๆค่ะ ก่อนที่จะทำสถิติเมื่อวานนี้คุณทวดมาชองก็ต้องไปฟิตซ้อมมานานถึง หก เดือนด้วยกันนะคะ ขณะที่นายชองมิเชลริชฟอร์ดซึ่งเป็นโค้ชของคุณทวดก็บอกว่าทุกๆเช้าค่ะคุณทวดจะต้องใช้เวลาครึ่งชั่วโมงหรือว่าประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ในการซ้อมปั่นจักรยาน รวมไปถึงการยืดเส้นยืดสายแล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะคะ คุณทวดมาชองนี่เคยเป็นนักดับเพลิงมาก่อนค่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เคยทำสถิติมาแล้วเหมือนกันเมื่อช่วงครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ตอนนั้นคุณทวดทำสถิติปั่นจักรยานเร็วที่สุดในระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตรค่ะ และหลังจากนั้นอายุ หนึ่งร้อยสอง ปี คุณทวดก็ทำสถิติอีกค่ะ ด้วยการปั่นจักรยานเกือบ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ภายในระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆนะคะ เพราะว่าสุขภาพร่างกายของคุณยายยังคงฟิตปั๋งอยู่เลยค่ะ